สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก และพี่ๆน้องๆ หลานๆลุงป้าน้าอาทั้งหลายแหล่นะครับ ที่เข้าชมคลิปนี้นะฮะวันนี้นะครับผม Dew freestyle นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการให้นะครับ เดี๋ยวเท้าความก่อนเลยนะฮะการให้มันมีหลายรูปแบบนะครับท่านผู้ชม มันก็จะมีการให้แบบ ให้โดยหวังผลตอบแทน ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ แบบปัจจัยนะครับ แล้วก็ ให้ทานนะครับ ให้แบบ ให้เพราะว่ารักนะฮะมันก็จะมีหลายรูปแบบมากเกี่ยวกับการให้นะฮะตัวนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการให้ นะครับ แต่เอาเป็นข้อๆแล้วกัน ผมยกตัวอย่างก่อนนะครับ การให้โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนนะฮะ มันก็ เกิดขึ้นได้กับทุกๆท่านนะครับ หลายๆคนก็เคยให้นะครับ ให้ในเรื่องของปัจจัยเรื่องของทรัพย์สินนะครับ อาอย่างเช่น ในช่วงที่เรากำลัง ทำงานนะครับ หรือเรามีสังคมของเราในจุดๆหนึ่งนะฮะ ก็จะมีช่วงที่ เราเกิดสภาวะใจกว้าง มันก็อยู่ที่สถานภาพตอนนั้นแล้วก็สภาพแวดล้อมณตอนนั้นๆว่าเราจะเห็นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เหมือนกับว่าเราเห็นใจคนคนหนึ่งซึ่งเขามีปัญหาในเรื่องของอาทางธุรกิจที่บ้านหรือในเรื่องของเรื่องลูก เรื่องการใช้เงินนะครับ ซึ่งถ้าเกิด ตอนนั้นเรามีมากพอนะฮะเราได้ช่วยเขาไป นั่นก็ถือว่าเราทำทานนะครับ การที่เราทำทานไปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะว่า เราถือว่าเราเลือกที่จะให้เขาไปเองนะฮะเลือกที่จะให้เขาไปเองในที่นี้หมายถึงว่าเราเต็มใจที่จะให้เขา เพราะว่าเราสงสารเขาเราเข้าใจเขา นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนนะครับ เอาไปเป็น แบบอย่างในเรื่องของการให้สเปะสปะนะครับ บางครั้งเราก็ต้องฟังเหตุผลด้วย แล้วก็เราก็ต้องรับฟังปัญหาคนอื่นด้วยนะฮะ เรานะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็บอกนะครับ เข้าไปตรงๆว่าเราไม่มีมากพอที่จะช่วยเหลือ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราเปิดใจรับฟังปัญหาดีกว่าหนีปัญหาแล้วปฏิเสธ ทั้งๆที่เขายังไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยคนที่เขามีปัญหาในเรื่องของการเงินน่ะบางครั้งเขาก็อยากจะปรึกษาเราเพราะเขาหาที่พึ่งไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็ ผมจะมาพูดเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ผมก็เคยเป็นหนึ่งในในคนที่เคยให้ คนอื่นยืมเงินนะครับ แต่ไม่ได้คืนก็มีนะฮะเราก็ไม่ได้ไปหวังอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถามว่าเคยรู้สึกอยากได้คืนไหมก็อยากได้คืนนะครับท่านผู้ชมอยากได้เงินคืน เพราะว่าเราเสียดายเงิน เรารู้สึกเสียดาย ที่ว่าทำไมเราให้สิ่งดีๆ ให้เขาไปทำไมเราไม่ได้สิ่งดีๆตอบกลับคืนมา มันก็มีความเจ็บใจเล็กน้อย แต่ถามว่าการที่เราไปทวงไปอะไรกับเขามากมาย คนคนหนึ่งเขาไม่มีให้เรา ทวงยังไงเขาก็ไม่มีให้เรานะครับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายเข้ามาในเรื่องของ อ่า ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นมาทำให้ยุ่งยากเสียเวลาไปอีกนะครับ ก็คือเสียเวลาชีวิตไปอีก เสียเวลาทำมาหากินไปอีกนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเงินไม่มากพอนะครับ ก็ ก็คิดซะว่าเราเลือกที่จะให้เขาเอง เลือกที่จะช่วยเหลือเขาเอง สุดท้ายท้ายสุดนะครับ การที่คนคนหนึ่งที่ เขาไม่ให้เงินเราคืน อันนั้นก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วกันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะฮะ อย่าไปอะไรมากมายนะฮะ สิ่งที่เราควรทำนะครับ ถ้าเราไม่มีเราปฏิเสธไปเลย ก็เช่น อ่า ประมาณว่าถ้าเกิดเขามาขอความช่วยเหลือ เราก็รับฟังปกติ แต่ไม่ใช่ปฏิเสธนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เขาจะมาพูดปุ๊บปฏิเสธอย่างเดียวเลย ไม่ใช่ คือรับฟังก่อนนะครับ แล้วก็ ไม่มีก็คือไม่มี เพราะว่าเราก็มีเหตุผลของเรา เช่น เราต้องใช้เงิน ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายเรื่องพ่อแม่นะครับ เรื่อง อ่า พี่น้อง หรือใครใกล้ที่ส่ง ส่งหลานเรียน หรือน้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดไปนะครับ ถ้าเขาเข้าใจเราก็ดีไป แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเรา นั่นก็คือปัญหาของเขา นั่นก็คือถือว่าเราได้เคลียร์ปัญหาของเรา เราได้บอกเขาไปแล้ว นั่นเองนะครับ อ่ะ <coughs> อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็คือการปฏิเสธนะครับ แล้วก็การพูดไปตรงๆเลยนะฮะ หรือบางคนอาจจะไม่พูดตรงๆ อ่า นะครับ ก็คือ เขาอาจจะ ไม่ ไม่ ไม่อยากพูด ไม่อยากพูด ไม่อยากจะ อ่า ปฏิเสธอะไรทั้งนั้น คือเงียบอย่างเดียว เพื่อตัดปัญหาไป อันนั้นก็อย่าไปโทษเขาเลยนะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากจะช่วยนะครับ หรือบางคนเขาก็อาจจะมีธุระจำเป็น หรือเขาต้องใช้เงิน การที่เขาไม่พูดหรือไม่ช่วยเนี่ย อย่าไปโทษเขานะ ให้เราเข้าใจตัวเราก่อนว่า อ่ะ โอเค เราอาจจะเอาปัญหาไปให้เขา แล้วก็เขาไม่ตอบไม่อะไร นั่นคือไม่ใช่ความผิดของเขานะ แต่เราก็ต้องดูตัวเราเองด้วยว่า เราต้องพิจารณาตัวเอง แล้วก็ให้เรามองว่านั่นคือปัญหาของเราเองนะครับ ท่านผู้ชม อ่ะ ส่วนนะครับ ถ้าเราทำอะไรหรือให้ อ่า โดยที่เรายังหวังผลนะครับ เรายังหวังผลนะ ก็คือให้ไปแล้วเรายังหวังผล นั่นก็คือเราไม่ได้รักเขาจริงนะครับ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ เพราะว่าความรักผมบอกเลยว่าความรักมันคือการให้นะครับ การให้โดยที่ไม่หวังผล นั่นคือเราให้เขาให้เขาโดยที่ไม่หวังผลนะครับ อ่ะ ส่วนการเปิดใจนะครับ ผมบอกเลยว่าการเปิดใจเนี่ย ถ้าเรารู้จักเปิดใจ ให้กับคนรอบข้าง รับฟังปัญหาคนรอบข้าง มันก็จะเป็นอะไรที่ ดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นความคิดของเขา ไม่ได้ ปฏิเสธเขาซะทีเดียว แต่เราก็หาวิธีการแก้ปัญหาให้กับเขาได้นะครับ นะ สังคมสมัยนี้มัน มันก็แล้วแต่ หลายๆคนจะเจอนะครับ มันก็อาจจะมีสภาวะใจกว้างบ้าง หรืออาจจะปฏิเสธในเรื่องของเศรษฐกิจณตอนนี้บ้าง ผมก็เข้าใจนะครับ มันเป็นธรรมดาของการใช้ชีวิต ช่วงนี้ก็ต้องเซฟตัวเองกันนะครับ ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปนะครับ เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะนะฮะ ช่วงนี้ก็ใช้เงินกันเยอะ แล้วก็ช่วงหน้าร้อนด้วยนะครับ หลายๆคนทำธุรกิจนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ผมใช้เงินเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลง ลงไอติมนะครับเพราะสิ้นเดือนนี้ผมจะว่าผมจะลงไอติมนะฮะหน้าร้อนนะครับก็ต้องใช้เงินเยอะนะครับ การให้พ่อแม่หรือการใช้จ่ายอะไรต่างๆก็คือเราต้องเซฟนะครับ พ่อแม่อาจจะลดจำนวนลง ลดเงินลงนิดนึงนะครับก็ก็เข้าใจนะครับพ่อแม่ก็เข้าใจแล้วผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็ใช้ชีวิตไม่ประมาทแล้วก็เชื่อว่า ถ้าเรามีชีวิตที่ไม่ประมาทแล้วเรามีสติทุกครั้งแล้วเรารู้จักปฏิเสธคนนะครับแล้วรู้จัก รับฟังคนอื่นบ้างนะครับคือเปิดใจรับฟังคนอื่นรับฟังปัญหาคนอื่นผมว่า เราสามารถเคลียร์กันได้แล้วก็ใช้เหตุผลคุยกันได้ มากกว่าการที่จะมานั่งโทษคนนั้นคนนี้ว่าเขาไม่ช่วยเหลือเรา หรือมานั่งคิดว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดีคือเราอย่าไปตัดสินใครง่ายๆนะครับเพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมาใครเจออะไรมาบ้างนะครับเราไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใครนะฮะ นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีนะครับใครมีทุนทรัพย์หรือใครที่มีเรื่องของการเงินนะครับคล่องตัวผมว่าการทำบุญนะครับหรือการช่วยเหลือการเปิดใจรับฟังมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราก็ได้บุญด้วยแล้วก็ถือว่าเราช่วยช่วยเหลือคนแล้วก็ทำทานไปนะครับแต่ถ้าผมมีขนาดนั้นผมก็คงทำบุญทำทานแล้วนะฮะช่วยเหลือคนหลายๆคนอย่างอย่าง พี่สาวผมนะครับที่อยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ พลพนะครับรู้จักกันอยู่นะครับพลพนะครับนะพี่คนนี้ก็เก่งนะครับขายของออนไลน์แล้วก็ เก่งๆจริงๆนะฮะอ่ะวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็จะทำคลิปดีๆคลิป ตลกตลกแปลกๆหรือหาอะไร มาเล่าสู่กันฟังหรือหาอะไรแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ